You are now listening to AnythingTalk Podcast. สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนนท์เทวันเอกมลกุล ผู้ดำเนินรายการ AnythingTalk Podcast และวันนี้เราก็อยู่กันมาถึง episode ที่ สิบ กันแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อ e-sport คืออะไร มีความเป็นมาอย่างไร เมื่อพูดถึงวงการกีฬาที่มาแรงที่สุดในโลกยุคดิจิทัลณตอนนี้นะครับ และกำลังได้รับความสนใจไม่แพ้กับวงการฟุตบอล ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากวงการ e-sport ที่ทุกภาคส่วนครับล้วนจับตามอง และกำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก สังเกตได้จากยอดเงินรางวัลของกีฬา e-sport นะครับ ที่บางรายการเนี่ยมีมูลค่ารวมเกือบเทียบเท่าการแข่งขันกีฬาดังๆ อย่างฟุตบอลโลกไปแล้วครับ เรียกได้ว่าในระดับโลก e-sport นะครับกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดลีกอาชีพ นักกีฬาอาชีพ นักพากย์ นัก cast เกมอาชีพมากมายเลยครับ รวมถึงแบรนด์ต่างๆ ในระดับโลกนะครับ ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมดังๆ ไม่ต่างจากวงการกีฬาอื่นๆครับ สำหรับในประเทศไทยครับ e-sport เพิ่งได้รับการประกาศการรองรับจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้บรรจุเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาทำให้เหล่าเกมเมอร์และคนในแวดวง e-sport ในบ้านเราเนี่ยตื่นตัวกันเป็นอย่างมากเลยครับ และ e-sport คืออะไรมาทำความรู้จักมันกันดีกว่าครับ e-sport ครับคือการร่วมกันระหว่างการเล่นเกมและการแข่งกีฬา ซึ่ง e-sport ครับย่อมาจาก Electronic Sport ซึ่งแปลตรงตัวเลยก็คือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ มีโครงสร้างเหมือนกับการจัดการแข่งขันกีฬาทั่วไปเลยครับ คือมีโปรแกรมการแข่งขัน มีผู้เล่นสองฝั่งทำการแข่งขันกัน ต่างแค่เพียงกีฬาที่นำมาใช้ในการแข่งขันเป็นเกมออนไลน์เท่านั้นเอง ซึ่งครับเกมออนไลน์เนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้แรงกาย แต่ใช้สมองเป็นส่วนสำคัญ และมีอุปกรณ์กีฬาคือเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ โดยผู้เล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แรงกายในการแข่งขันเหมือนกีฬาทั่วไป แต่ต้องใช้สมองในการคิดวิเคราะห์ และนำไปสู่ชัยชนะ สิ่งที่จำเป็นสำหรับกีฬาชนิดนี้นะครับ ไม่แตกต่างไปจากการเล่นกีฬาอื่นๆ ตรงที่ผู้เล่นต้องมีทักษะ มีการวางแผนในการเล่น และมีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ จึงจะนำไปสู่นักกีฬามืออาชีพที่สามารถคว้ารางวัลมาได้มากมายครับ e-sport ครับเรียกได้ว่าเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ก่อกำเนิดขึ้นมาครับ และกลายเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมและยอมรับไปทั่วโลกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเงินรางวัลที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ถึงทำให้ผู้คนที่สนใจในเกมอยู่แล้วเนี่ยเกิดการฟอร์มทีมแข่งกันขึ้นมาอย่างมากมายเลยครับ นอกจากเงินรางวัลแล้วครับ นักแข่งยังได้ชื่อเสียงและเกียรติยศอีกด้วยครับ ถือเป็นความภูมิใจที่สูงที่สุดในชีวิตของนักแข่ง e-sport หลายๆคนที่อยู่ในวงการนะครับ ซึ่งเราเองนะครับก็สามารถเป็นนักแข่งมืออาชีพได้เช่นกันครับ หากว่าเรามีความมุ่งมั่นมากพอนะฮะ การแข่งขัน e-sport ครับ เริ่มต้นแข่งขันกันในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับ ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งเกมที่จัดการแข่งขันกันเนี่ยครับคือเกม Space War ครับ เป็นการแข่งขันภายในมหาวิทยาลัยกันเองนะครับ และอีก เก้า ปีต่อมาครับ บริษัทอาตาริวิกิอาตารินะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยทนกระแสกาลเวลาไม่ไหว และก็ทำการปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ ได้เคยจัดการแข่งขันเกม Space Invaders ซึ่งตอนนั้นครับมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า ห้าพัน คนจากทั่วสหรัฐอเมริกากันเลยนะครับ จากนั้นครับโลกก็เข้าสู่จุดเริ่มต้นแห่งอินเทอร์เน็ตครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่พวกเราขาดกันไม่ได้แล้วสำหรับมนุษย์นะครับ ในช่วงนั้นครับอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากกับเกม เพราะมันช่วยให้เราแข่งหรือว่าเล่นกันในระบบออนไลน์ multiplayer และก่อกำเนิดเกมอย่างเช่น Quake Counter Strike และ StarCraft ครับ ซึ่งทั้ง สาม เกมเนี่ยครับก่อให้เกิดแรงจุดเริ่มต้นของคำว่า e-sport หรือ Electronic Sport เกมการแข่งที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์การแข่งขันประกอบด้วยเมาส์ หูฟังคีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเปรียบได้กับรองเท้าของนักฟุตบอล รองเท้าวิ่ง หรืออุปกรณ์ของกีฬาทั่วไปที่ใช้แข่งขันกันครับ ส่วนคอมพิวเตอร์และเกมเนี่ยก็คือชนิดของกีฬา หลังจากมีเชื้อเพลิงแล้วครับ ไฟของ e-sport ก็ลุกขึ้นอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาครับ มีการจัดตั้งองค์กร e-sport อย่าง Major League Gaming หรือ เอ็ม แอล จี ที่ตั้งชื่อโลโก้ขององค์กรรวมถึงการจัดการครับ คล้ายๆกับ Major League Baseball หรือ เอ็ม แอล บี และ Major League Soccer หรือ เอ็ม แอล เอส ฟากเกาหลีใต้ครับ ที่นิยมชมชอบเกม StarCraft กันถึงขั้นมีมหาวิทยาลัยหลักสูตร StarCraft เนี่ย ก็ตั้งองค์กร Korea Esport Association เค อี เอส พี เอ ขึ้นมานะครับ เพื่อกำหนดขอบเขตและก็ตั้งกติกาของการแข่งขัน e-sport ขึ้น โดยมีรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยสนับสนุนอยู่เต็มที่ครับ เมื่อองค์กร เค อี เอส พี เอ ถูกตั้งขึ้นนะครับ และเริ่มมีการแข่งขันแล้วเนี่ย สปอนเซอร์ต่างๆ ก็เริ่มตื่นตัวกับธุรกิจนี้นะครับ และได้มีเจ้าของธุรกิจชั้นนำของเกาหลีเนี่ยเริ่มหันมามอง เช่น สถานีโทรทัศน์ เค ที บริษัท ซี เจ Group ธุรกิจเครือข่ายมือถือ เอส เค Telecom บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า Samsung เป็นต้นครับ ฝั่งทางสหรัฐนะครับ ก็ เอ็ม แอล จี ครับ ก็มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนใหญ่ครับจะเป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อย่างเช่น BenQ Logitech นอกจากนี้ครับยังมีการแข่งขันรายการใหญ่ของโลกอย่างเช่น ดับเบิลยู ซี จี หรือว่า World Cyber Game ไอ อี เอ็ม หรือ Intel Extreme Master เกิดขึ้นมาด้วยครับ ในตอนนี้ครับผู้ใหญ่หลายๆคนครับอาจจะยังมองว่ามันก็แค่การเล่นเกมไปวันๆไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วครับ เราจึงต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าการเล่นเกมของเราครับ ไม่ใช่การเล่นเกมธรรมดาที่เล่นเอาสนุกและเล่นฆ่าเวลาแก้เบื่อไปวันๆ แต่เป็นการฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันชิงเงินรางวัลและเกียรติยศ ซึ่งวิธีที่สามารถทำให้เห็นได้อย่างชัดเจน และสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ คือการลงสมัครการแข่งขันเกมกีฬา e-sport ที่อาจจะเริ่มต้นจากสนามเล็กๆ สู่สนามกลาง และสู่สนามการแข่งขันระดับประเทศ โดยการแข่งขันครับแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน คือ สมัครเล่น กึ่งอาชีพ และมืออาชีพครับ รวมถึงครับมีรายการแข่งขันและลีกต่างๆ เช่นเดียวกันกับการแข่งขันกีฬาทั่วไปเลยครับ ในประเทศไทยตอนนี้ครับสำหรับ e-sport กำลังเป็นที่ยอมรับกันแล้ว สังเกตได้จากการแข่งขันรายการใหญ่ๆ ที่ปรากฏขึ้นในหลายๆ ปีมานี้นะครับสำหรับการเข้าสู่วงการนี้ครับ หลายๆ คนอาจจะเริ่มจากการเล่นเกมเป็นงานอดิเรก มุ่งเข้าสู่การเล่นเกมเป็นอาชีพ และใช้ฝีมือที่ถูกพัฒนามา ใช้ในการลงแข่งขันชิงเงินรางวัลจากหลายๆ สนามแข่ง ซึ่งผู้ฟังทุกท่านครับ หากพวกคุณเองครับพร้อมที่จะเรียนรู้และฝึกฝนเป็นประจำแล้วเนี่ย ทุกคนหากยังมีใจเปลี่ยนสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพอีกด้วยนะครับ เชื่อผมเถอะครับว่า พวกคุณเองก็สามารถเป็นนักกีฬา e-sport มืออาชีพได้ ไม่มีอะไรหยุดฝันของพวกคุณได้ นอกจากพวกคุณเอง อย่าลืมนะครับสำหรับหัวข้อ e-sport คืออะไร มีความเป็นมาอย่างไร ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดใดๆ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากท่านใดชื่นชอบก็สามารถกดไลค์ กด subscribe ช่อง TECHTORO และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับข้อมูลข่าวสารที่ดีต่อไป สำหรับวันนี้ผมนนท์เทวันเอกมลกุลและ TECHTORO ขอขอบคุณครับ You are now listening to AnythingTalk Podcast.